ด้านด้านนู้น
นั้นมันพระบิณฑบาตแล้ว
ด้านนู้นครับ
อันนี้พระ
อ่านาง
นาง ยักษ์ลิงอ๋อ
ลิง อ่าทีนี้ท่าทางต่างๆที่มันเป็นภาษาเนี่ยมันจะแสดงออกจากข้างในลึกๆอย่างหนึ่งอย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือแสดงอารมณ์ข้างใน
ครับผม อารมณ์
อารมณ์
เช่น ถ้าสมมุติเราอยากจะบอกรักนะครับคนภาคเขาก็บอกเออเรารักขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะแสดงท่ารักท่ารักพระนางยักษ์ลิงอ้าวแสดงให้ดู
อ๋อถ้าอย่างนั้นขอเชิญผู้สาธิตแสดงท่ารักครับเอาพร้อมกันเลยแล้วกัน
รักพร้อมกัน
ท่ารัก
รักท่ารัก
รักทำยังไงครับ
เห็นไหมคนเราเวลารักกันเรามีความรู้สึกอยู่ที่ที่ใจที่อกนะครับ
ยักษ์จะ
ครูบาอาจารย์ก็จะประดิษฐ์ประดิษฐ์ท่าขึ้นมาเป็นท่ารัก
รักเยอะหน่อยนะฮะ
อันนี้คือรัก
รัก
รัก
ถ้าเกิดมีอารมณ์อื่นนะครับคุณครู
ถ้าไม่รักก็ต้องโกรธไม่ชอบโกรธ
โกรธ อ๋อลองลองโกรธสิครับ
โกรธโมโห เอาพร้อมกันเลยครับ โกรธจังโอ้โห โอ้โหยังยังโอ้โห
พระนางนี่ก็จะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมาชัดเจน
ยักษ์นี่จะโกรธเยอะหน่อยนะครับครู
ผมทราบแล้วว่าทำไมยักษ์กับลิงนี้ต้องสวมศีรษะ
เพราะ
ข้างในมัน อยู่อยู่ข้างในหน้า
อ่าแต่
เจ็บไง
รักนี่แสดงออกมากไม่ได้นางไม่ได้แต่สมัยก่อนปิดหน้าหมดนะทีนี้ถ้าท่าทางต่อไปก็จะเป็นท่าทางที่แสดงกิริยาที่เราใช้อยู่ประจำวัน
ครับ อย่างเช่นท่าอะไรครับ
เช่นท่าเดินอ่ะสแตมลองเดินเห็นไหม
แซมลองเดิน
เนี่ยสแตมก็เดินเหมือนคน คนทั่วทั่วไปที่เขาเดินกัน
อ๋อ
พอพวกตัวละครแล้วไง
เอาหมายความว่าไงเดินเหมือนคนทั่วไปอะมัน
เออเหมือนคนทั่วไปแต่พอ
ก็คือก้าวเท้าซ้าย
จ่ายก้าวเท้าซ้ายมือขวาก็ต้องปัดออกนะ
มือขวาแล้วออก
ครูครับแล้วถ้าเดินไม่เหมือนคนนะเดินยังไง
ครับ
อ่าคุณครูลองเดิน
มันก็เหมือนไอ้ตัวที่มันไม่เหมือนคนเลยดิ
คุณลองเดินเอาเอาเท้าเท้าเดียวกับมือเดียว
เท้าขวาออก
อ่าเท้าขวา
ใช่ไหมเออลองเดิน
ผม
อ่าเห็นไหมอย่างนี้เดินไม่เหมือนคน
นะ
ไม่น่าเข้าตัวเอง
เอาเข้าตัวละครนี่ครับ
ถ้าเป็นตัวละครเขาก็จะประดิษฐ์ไอ้ท่าเดินที่ว่าเหมือนคนเนี่ยออกมาเป็นท่านาฏศิลป์อ่าลองเดินให้ดู
อ่ะเดินท่าเดินครับผม
เดินครับเดินพร้อมกันเลยครับ
โอ้ตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
อย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงครับครู
ก็เวทีเรามีแสดงอยู่แค่นี้ก็ต้องเดินเร็ว
อ๋อเดินช้า
ใช่ไหมพระนางยักษ์ลิงเนี่ยเราเลียนแบบมาจากมนุษย์เรานี่เองธรรมชาติ
ไอตัวลิงนี่มนุษย์เหรอครับ
ไอ้ตัวนี้มันมาจากสัตว์มันก็ต้องเดินอย่างนี้ไม่เหมือนกันสังเกตว่าตัวลิงเนี่ยไปดูที่เขาดินเนี่ยไม่มีลิงตัวไหนมันเดินขาตรงมันต้องงอขาทั้งนั้นนะฮะไปดูครูบาอาจารย์ก็ไปดูมาแล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นท่า
ๆเรียนแบบ
อ๋อที่ทุกวันนี้ครูเป็นเกาเดินขางอก็
เลียนแบบจากลิง
อ๋อ
โอ้คุณเรียนตัวลิง
อ๋อ อ๋อครูเรียนตัวลิงมา
เรียนตะเกากินเลย
ก็ตามอายุขัยเขา
นะ
เอาอย่างนี้มีสองอย่างนะมีอาร มณ์มีกิริยาแล้วอย่างที่สาม
อย่างที่สามก็คือแสดงท่าตามที่คนพากย์เนี่ยเขาพากย์ใช่ไหมทีนี้ไอ้การพากย์เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นบทกลอนเป็นกาบเป็นฉบังเป็นยานี
ครับผม เดี๋ยวได้ชมอยู่แล้วข้างใน
เออเดี๋ยวจะได้ชมอยู่แล้วข้างในนะครับมันฟังยากเดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาง่ายๆก่อนดีไหม
ครับ เอาเป็นประโยคธรรมดา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเป็นประโยคธรรมดามีตัวละครสี่ตัวเอาแต่เอาขอท่านผู้ชม
เดี๋ยว ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งมาพอดีแล้วครับ
ในหนึ่งพอดีเลย
พอดีเลยฮะ
พอดีแล้ววันนี้
งั้นผู้หญิงก่อนอ่ะ
เรามีผู้รับเคราะห์
เอาก่อนอ่า
เอาขอเชิญ
งั้นเชิญเชิญ
เอาเอาตัวนางเลยเอาตัวนางตัวนางอื่นนะ
ตัวนางตัวนางออกเลยตัวนาง
อ่า เอาเอาคุณอ๊อฟเป็น
ทีนี้ สามตัวเราเอาอะไรก่อน
คุณอ๊อฟเป็นอะไรครับ
คุณอ๊อฟเป็นเขาเป็นกระรอก
อ่ะ
อยู่กับลิง
อยู่กับลิงอ่ะ
อ่าคุณอ๊อฟเป็นหนุมานครับ
ลิงกับลิงอ่ะ เชิญ
เอาคุณอ๊อฟ
คุณแคนคุณแคนเป็นพระดีกว่าอ่า
คุณอ๊อฟ คุณอ๊อฟเออคุณแกนครับคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟเหมาะกับลิงแล้ว
อ่ะ คุณอ๊อฟ
เอาตลกเอา
คุณอ๊อฟเป็นลิงอะไร
เอา
เอาลิง
แล้วก็คุณคุณเจมส์เป็นยักษ์ดีกว่าให้คุณเจมส์เป็นยักษ์
อ่า
ลิงเนี่ยเยอะนักแหละ อ่าเป็นลิงฮะลิง
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดเราจะให้ภาคแล้วก็ตัวละครปฏิบัติท่าเนี่ยมันก็เขาทำได้แล้วก็ง่ายเอาเป็นว่าเราอยากจะได้ประโยชน์นะครับ สักคนละหนึ่งประโยคถ้าสมมติคุณเตอนางคนเนี้ยอยากจะพูดว่าอะไร
หมายถึงหมายถึงคุณออฟกับคุณสมาย
ได้
หมายถึงจะพูดกันแล้วก็ให้สื่อสารผ่านตัวละคร
สื่อสารผ่านตัวละครครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
เอาคำว่าโอ้โหก่อน
อ่าครับ
เอาเป็นประโยคเลยครับเอาเป็นประโยค
เอาเป็นประโยคยาวเลยครับ
ยาวๆเลยนะ
ลิงไม่รู้จะทำท่าอะไรเลยโอ้โห
ทำท่านี้เลยนะ หลับตาโลกก็เห็นแต่ใบหน้าที่
ยาวไอ้นี่ก็ยาวไปทำไมฮะ
เอายาว
ทำไม่ได้
ไม่มีฟังพอดี
ต้องลิงถีบแน่เลย
เอาเป็นแค่ พูดสื่อสารกับ
ไปไหนมาจ๊ะแม่นาง
ไปไหนมาจ๊ะแม่นางอ้าว ไปไหน มา
ไหนอันนี้ไหนไหน มา
จ๊ะ
จ๊ะแม่นาง
แม่นาง อ่า
ถ้าเกิด
ของเราจะรวบจะรวบคำครับ
ครับผมอ้าวทีนี้เป็นคุณสมายตอบว่าเขาถามมาแล้วว่าไปไหนมาจ๊ะแม่นางจะตอบจะตอบเขาว่า
ครับ
ไปท่าน้ำสามโฉมจ้ะ
อะไรนะครับ ท่าน้ำอะไรนะ
ไป
ไปท่าน้ำปะแป้งสามโฉมจ้ะ
ไปท่าน้ำปะแป้ง
ปะแป้งแล้ว ถามผม
สางผม
โอ้
สางผมเนี่ย
นี่คนหรืออสุรกายทำอะไรอย่างครับผม อ่ะอ่ะอ่ะลองดูนะลูกนะสู้เขานะลูกนะ ไปท่าน้ำปะแป้งสางผมอ่ะ
ไป
ท่าน้ำ ปะแป
ปะแป้ง
้ง
สางผม
เดี๋ยวคือผมไม่มีเวลาฟังนานขนาดนี้นะ ผมจะเล่นแล้วนะครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณก๊อฟครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงอ่าสองคู่นั้นเลยแล้วกันอ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณสมายด้วยครับผม
อ่ะ เหลือสองคู่นี้ฮะ
เอามา คู่โหดๆแล้วภาคยักษ์
อ่า
อันนี้ตามเนื้อเรื่องนี้เขาเป็นศัตรูกัน
เชิญเลย
ศัตรูกัน
เป็นศัตรูกัน เขา
ขอแบบ
โกรธกัน
ขอแบบ hardcore เลยโหดๆ
ใช่ อ่ะ
เอายักษ์ก่อนแล้วกัน
ยักษ์จะพูดอะไรกับตัวพระเราเป็นศัตรูกัน
คุณพระ ข้าจะไป เอาแค่นี้ฮะ คุณพระ เอาเอางี้ดีกว่า คุณพระข้าจะเดินไปหาเจ้า
คุณ
เดี๋ยวเอาตามความเป็นจริงเลยนะสมมติผมพูดกับคุณนะ
อ่ะ อ่ะ
คุณนิ่มเดี๋ยวผมจะเดินไปหาคุณนะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ทำไมกูไม่เดินไปเลยวะ
จะบอกทำไมว่าเราจะเดินไปหาเขาใช่ไหม
เอาไงดี สวัสดีครับ
เอาโหดๆดีกว่าครับ
เฮ้ยชี้ชะอย่ามายุ่งกับข้า
อ๋อ ชี้ช้าอย่ามายุ่งกับข้า
เออ
ชี้ช้าเจ้า อย่ามายุ่ง กับตัวข้าอ่า
พระบ้างถึงเราจะโกรธแต่ว่าเราเป็นแบบกษัตริย์สง่าภาคภูมิพระเอก
เป็นพระเอก
ได้ แต่เจ้าต้องคืนนางสีดามาให้เราก่อน
โอ้โห เจ้าต้องคืนสีดาให้เราก่อน ออกอีแป๊บ พระผมจำบทไม่ได้เลยเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูได้นะครับได้แต่เจ้าจงคืนนางสีดามาให้เราก่อนอ่ะตรงตรง นี่แหละนี่คือเรียกได้นี่คือได้ แต่เจ้า
เจ้า
จงคืนนี่คืน ค่อยๆคืนเนี่ยเดี๋ยวนางสีดาบุก นางสีดามาให้เราก่อนอ่าร่วมคำร่วมคำเดี๋ยว
อ่า โอเคถ้าทางเจ้าผ่านข้าให้เลยแล้วกัน
โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือให้คุณเจมส์และคุณแคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวยงามมากๆ
อ่ะ
พอหอมปากหอมคอ
อ๋อปากของเดี๋ยวนี่ก็คือวิธีการที่เราจะดูโขนที่จริงแล้วเราเราเราใช้ตาดูท่าทางต่างๆเหล่านี้นะครับเราใช้ใจทำความเข้าใจก็คือเราทราบเนื้อเรื่องแล้วเราฟังเนื้อเรื่องซึ่งคนพากย์เนี่ยเขาจะเป็นผู้พากย์ก็จะทำให้เราสามารถชมโขนได้ด้วยความเข้าใจนะครับ
สำหรับในเรื่องวันนี้นะครับ
วันนี้เราแสดงเรื่องหนุรามเกียรติ์ตอนหนุมานข้าราชบริพารพระจักรี
รามเกียรติ์ เราจะเล่าถึงกำเนิดของแต่ละตัวละคร
ของ ตัวละครพระนางยักษ์ลิงทั้งสี่ตัวเนี่ยแหละครับว่าทำไมเขาจะต้องเกิดมาแล้วก็จะต้องมาต่อสู้กันและผลที่สุดของการต่อสู้ครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอาลืมให้ตัวละครแล้วเข้าเอาเอาเข้าอยู่เขาจะ
ครับผมอ่ะถ้าอย่างนั้นเราสามคน
เอาละครับ ฝากท่านผู้ชม
นะครับเดี๋ยวหมดหน้าที่ลงแล้วเดี๋ยว
ครับ
พบกับผมสองคนข้างในว่าการบรรยายการพากย์โขนจะเป็นยังไงนะครับอ่ะขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานมากนะครับ